อย่าเพิ่งดึงเบรกมือนะคะ
ทำไมล่ะคะ
เราเพิ่งขับรถลุยน้ำมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่แนะนำให้ดึงเบรกมือหลังจากขับรถลุยน้ำท่วมมาค่ะ สวัสดีค่ะ เซลจุ๋มมี่จาก HONDA MASUK ค่ะ ช่วงนี้หลายพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วมสูง ถนนหลายสายโดนตัดขาด และมีหลายคนที่จำเป็นต้องขับรถลุยน้ำ แต่มีหลายคนยังไม่ทราบ หลังจากที่เราขับรถลุยน้ำแล้ว เราไม่ควรดึงเบรกมือค้างไว้ในขณะจอดรถ เพราะในเวลาที่เราขับรถลุยน้ำอาจมีน้ำเล็ดลอดเข้าไปในระบบต่างๆ ของรถยนต์ เช่น กระทะเบรก ผ้าเบรก สายเบรกมือ หรือชิ้นส่วนอื่น ๆ ที่สัมผัสและแช่อยู่ในน้ำ เมื่อเวลาผ่านไปชิ้นส่วนเหล่านั้นจะมีสนิมเกาะ หรือเกิดคราบสกปรกฝังแน่น ถ้าเราขับรถลุยน้ำแล้วจอดรถโดยใส่เบรกมือค้างเอาไว้ อาจทำให้เบรกติดได้ เนื่องจากมีน้ำอยู่ในระบบเบรก มีคราบสนิมเกาะ และเป็นปัญหาที่พบบ่อยในช่วงนี้ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วต้องทำยังไงบ้างคะ
วิธีแก้ไม่ยากทำตามได้เลยค่ะ หลังจากเราขับรถลุยน้ำมา เราไม่ควรดับเครื่องและใช้เบรกมือในการจอดในทันทีค่ะ ควรเหยียบเบรกเป็นระยะเพื่อไล่น้ำและความชื้นที่อยู่ในระบบออกไปค่ะ ถ้าเราไม่ได้จอดรถในทางลาดชัน ให้ใช้เกียร์ P ในการจอดก็เพียงพอแล้วค่ะ หรือให้เราหาวัสดุมาหนุนล้อ ทดแทนการใช้เบรกมือไปก่อนนะคะ วิธีนี้จะช่วยลดอาการเบรกติดหลังจากขับรถลุยน้ำได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
ยินดีค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก HONDA MASUK ค่ะ